โรงเรียนที่ได้เป็นแชมป์ประจำเทอมที่3ปีที่3ได้แก่ โรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองค่ะ เอิร์ธเนี่ย มาแข่งขันกับเรา
ค่ะ ครั้งที่สอง
ถือว่ารอบนี้เนี่ย มาไกลมาก
เอิร์ธเก่งมากเป็นกำลังใจให้เอิร์ธวันนี้เอิร์ธอยากขอบคุณใครครับ
นะคะ
ขอขอบคุณคุณครูแคทและคุณครูเบิร์ตครับ ที่ให้คำแนะนำครับ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับ ผู้ปกครองที่ให้กำลังใจครับขอบคุณครับ
ทำแล้วหนึ่งโรงเรียนเล้งหนึ่งโรงเรียนมีกระโดดเลยนะแต่เหมือนไม่แน่ใจว่าตัวเองได้แชมป์แล้วนะลูก
กระโดดเลย เป็นยังไงบอกความรู้สึกหน่อยลูกอ่ะตอนนี้
เป็นไงบ้าง
ก็พรุ่งนี้วันเกิดย่าหนูย่าหนูบอกว่า ให้เอาแชมป์ไปเป็นของขวัญของย่า
โอ้แม่คุณ
อาจารย์บอกว่าไม่คุณแม่เสียแล้ว แต่ก็เลยพูดถึงคุณย่าแทนไง
อ๋อหนูอยู่กับคุณย่าเหรอลูกอ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรลูก แล้วหนูได้พรสวรรค์มาจากใคร
คุณแม่แล้วก็คุณยายค่ะ
เหรอคะคุณแม่หนูเป็นนักร้องเหรอลูก
ค่ะ
คุณแม่ต้องภูมิใจ
อ๋อคุณแม่เป็นนักร้องจริงด้วย
คุณแม่ต้องภูมิใจในตัวน้องเนยแน่นอนว่าวันนี้น้องเนยทำสำเร็จแล้วก็ได้พรสวรรค์จากคุณแม่ในเรื่องของการร้องเพลงมา
อ่ะ
บอกคุณแม่บนสวรรค์
เออนะเชื่อได้เลยว่า
คุณแม่ดูอยู่ เก่งแล้วเด็กดี
แม่คะหนูทำสำเร็จแล้ว หนูรักแม่มากๆค่ะ